สอนรับชุดจรวดสุดน่ารักไม่มีไม่ได้แล้ว เพราะมันทำง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่แป้งนะคะ จะเล่นให้น้องๆดูตั้งแต่ต้นยันจบและได้ของเลยนะคะ ว่าทำยังไงบ้าง และชุดจรวดอันนี้นะคะ เขาแจก ห้าหมื่น ชิ้นนะคะ ตอนนี้สต็อกเหลือ สามหมื่นเจ็ดพัน นะคะ บอกเลยว่าของมันต้องมีต้องสะสมกันแล้วแหละ เข้า map ตามพี่แป้งไปเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องๆเข้ามานะ quest ของเขาคือน้องๆจะต้องสร้างจรวดไปดวงจันทร์นะคะ และต้องอยู่ใน map เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ การสร้างดวงจันทร์ก็คือให้น้องๆนะคะ เอาบล็อกมาต่อกันประมาณ หก อันนะคะ มันจะพอดีกับการที่เรานั่งยานพอดีเลย ซึ่งหากน้องๆเข้ามาเล่นตอนแรกเนี่ย มันจะบอกลูกศรน้องๆอยู่แล้วนะคะ และก็พริบบอกน้องๆว่าน้องๆเนี่ยจะต้องใส่อะไรบ้างยังไงบ้าง ส่วนใครนะคะที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจก็ลองไปทำเองได้นะคะ หรือทำตามพี่แป้งก็ได้นะคะ หากตอนแรกน้องๆไม่มีเบาะหรือไม่มีแบบพวงมาลัยก็ไม่เป็นไรนะคะ เครื่องมันก็บินได้เหมือนกันน้องๆแค่จัดเรียงให้ถูกตามที่เขาบอกนะคะ เอาเครื่องเครื่องมาใส่เอาปีกมาใส่ตามพี่แป้งเลย ขวามันจะหมุนได้นะคะน้องๆและทีเนี่ยมันก็จะแบบกลับด้านได้นะคะน้องๆลองปรับไปเรื่อยๆนะคะ และเมื่อเราต่อจรวดเสร็จได้รูปร่างประมาณของพี่แป้งแล้วนะคะ ให้น้องๆเนี่ยเข้าไปนั่งนะคะ กด save ก่อนนะคะเผื่อมันไม่ผ่านแล้วก็มาแต่งใหม่ได้ค่ะอ่ะเราเข้ามานั่งแล้วกดปุ่มสีเขียวด้านขวามือนะคะ ให้น้องๆแล่นไปเรื่อยๆนะคะ ห้ามชนอุกกาบาตนะคะ ไม่นั้นน้องเครื่องจะระเบิดเด้อเครื่องระเบิดเราจะต้องมาแต่งเครื่องใหม่นะคะน้องๆให้เรานะคะบินไปถึงดวงจันทร์ให้ได้ และต้องอยู่ใน map เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีน้องๆก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้แล้วค่ะ